เอ่อไม่ไม่มีเหตุผลครับพี่ครับ
แต่ในงาน
แต่ว่าเราสะดวกใจใช่ไหมครับถ้าแบบว่าจะได้สัมภาษณ์คู่กัน
อะไรนะครับ
เราสะดวกใจใช่ไหมที่จะให้สัมภาษณ์คู่กันตลอด
สะดวกครับสะดวกครับ
แต่ในงานตะกี้ดูตึงๆใส่กันยังไงไม่ถูก
แต่
โอ้ไม่ตึงครับพี่ไม่ตึงครับไม่ตึง
เพราะเมื่อกี้ว่าวาเมื่อกี้ว่าวาบอกว่าอินดี้ไม่สะดวกให้สัมภาษณ์คู่
มีการพูดคุยกันไหม
อ้าวทำไมโยนมาที่ผม ก็ผมบอกยังไงก็ได้ครับพี่คือผมก็ บอกเขาว่าแล้วแต่พี่ organize จะให้สัมภาษณ์คู่ไหมอะไรอย่างงี้ครับ
เหมือนไม่ได้คุยกันไหมคะก่อนหน้านี้ถึงแบบพีโอพีอาร์เข้าไปบอกอะไรเงี้ย
คุยครับพี่คือ คือคุยกันปกติครับคือไม่ได้ไม่ได้โกรธไม่มีการโกรธกันเลยคือเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมปกติครับ
เออเขาให้ผลว่าอยากฟังคำตอบของเราอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบไม่พร้อมไม่สัมภาษณ์
ครับ ไม่โกรธเลยพี่ผมผมไม่โกรธเขาเขาไม่โกรธผมคือทุกอย่างเหมือนเดิมครับ
คือวันนี้เรายืนยันใช่ไหมว่าเรา
ไม่ได้ปิดอะไร
เป็นใครกันแน่ที่ไม่ยอมสัมภาษณ์คู่
เขาเขาไม่ได้ไม่ให้สัมภาษณ์คือว่าเขาโอเคผมก็โอเคใช่สัมภาษณ์ก็ได้ครับ
แต่ว่า เป็นเป็นเพราะงานหรือเปล่าคะเลยไม่ให้สัมภาษณ์เพราะเดี๋ยวมีงานวันที่เก้าอะไรเงี้ย
ไม่น่าเกี่ยวเอ้ยหมายถึงอะไรนะครับ
เดี๋ยวมีงานคู่อีก
เดี๋ยวเราจะมีงานคู่วันที่เก้าอีกเราก็เลยไม่ให้สัมภาษณ์คู่กันในวันนี้
ครับผม
เอ๊ะทำไมมีการ
ไม่นะพี่ไม่เกี่ยวนะครับครับ
แบบนี้จะตอบสวนทางกันไหมครับเพราะว่าเมื่อกี้วาวาก็ตอบอีกอย่างหนึ่งเราก็ตอบอีกอย่างหนึ่ง
เอาผมไม่รู้ว่าเขาโยนมาให้ผมแต่ว่าคือเขาไม่เขาสบายใจคือฝั่งเขาเขาก็สบายใจผมก็สบายใจครับ
แต่หลังเวทีมีคุยกันไหมคะแบบหลังเวทีตอนก่อนขึ้นเวทีอะค่ะมีแบบพูดคุยกันไหมคะ
มีครับมีปกติเขาก็ถามว่าเออเป็นไงเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างงี้เพราะว่าเขาก็เป็นห่วงเราเขาก็ให้กำลังใจเราว่าเออช่วงนี้ก็ โดนหนักหน่อยอะไรอย่างงี้ครับเขาก็ให้กำลังใจปกติครับพี่
ถ้าพี่ถามว่าวันนี้สิ่งที่เราตอบกับวาวามันดูสวนทางกันหมดเลย มันดูสวนทางกันคำตอบเพราะเมื่อกี้วาวาบอกว่ายังไม่ได้คุยกันหลังเวทีเลย
ส่วนทาง คุยครับคือเขาให้กำลังใจเราพี่แต่ว่าไอการให้กำลังใจเนี่ยไม่ได้ให้ตอนหลังเวทีเมื่อกี้แต่ว่าก็คือเขาไลน์มาบอกครับให้กำลังใจครับ
อ๋อ
เอาเข้าเรื่องนี้เลยกัน
อ่ะเรื่องของเราที่ลายหลุด
แชทหลุดค่ะยังไงคะ
อะไรนะครับ
แชทหลุด
ลายหลุด
ครับผม
หลายคนมองว่าเป็นฝั่งเราปล่อย
ฝั่งผมปล่อยก็ต้องฝั่งผมอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นโทรศัพท์ผมอะพี่แต่ผมไม่ได้เป็นคนปล่อยครับคือเหมือนกับว่า ฝั่งเพื่อนพี่น้องเนี่ยก็คือเป็นห่วงเราเป็นห่วงเราว่าเออเราโดนถล่ม เราโดนออกมาพูดเรื่องอะไรอย่างงี้ก็ผมก็บอกว่า เออวาไม่ได้ผิดวาไม่ได้ผิดอะไรผมเองก็มีส่วนผิดผมก็ขอโทษกับ แฟนๆกับพี่ๆสื่อทุกคนแล้วว่าเออผมอาจจะพูดอะไรไม่ดีครับก็ขอโทษผ่านตรงนี้อีกรอบหนึ่งครับก็ความซึ่งซึ่งเราเองก็ไม่ได้ยั้งคิดตอนนั้น
ให้แฟนสาว
ไม่ใช่แฟนสาวครับพี่เพราะว่าผมไม่ได้ไม่ได้ให้เขาดูแต่ว่าเป็นเป็นฝั่งเพื่อนคือเหมือนกับว่าเพื่อนเป็นห่วงเราว่าเอออะไรเป็นยังไงความจริงเป็นยังไงผมก็เลยเอาโทรศัพท์ให้เขาดูครับเพราะว่าไม่มีใครมาแอบปลดล็อกโทรศัพท์ผมอยู่แล้วใช่คือเราก็ไม่ได้ให้ใครเล่นครับ
เรามีเรามีสงสัยใครไหมว่าใครเป็นคนปล่อยเพราะว่าเรามั่นใจว่าเป็นฝั่งเราแทนที่หลุดออกมา
ไม่สงสัยซึ่งตอนแรกตอนที่ผมทราบเนี่ยผมเป็นห่วงผมเป็นห่วงมากว่ามันจะเป็นอะไรที่แบบ ร้ายแรงหรือเปล่าแต่ว่ามันเป็นการที่คุยงานกันครับพี่คือผมกับวาก็คุยงานก็คือตามนั้นเลย
และ
คืออันนั้นอันนั้นผมก็ไม่ปฏิเสธว่าไม่ใช่ผมอันนั้นเป็นผมจริงๆแล้วโทรศัพท์ก็คือ
และเจตนาในการปล่อยอะค่ะ
ครับ
เพื่อนอะเพื่อนเราที่ปล่อยออกมาเจตนาของเพื่อน
ผมไม่ทราบครับพี่เพราะว่า ผมเองก็ไม่ทราบว่าเป็นใครเหมือนกันครับ
อ๋อตั้งแต่เรามาถึงเราขนาดไหน
เพื่อนรู้แค่โทรศัพท์เรา
คือคือตอนตอนผมให้โทรศัพท์ดูเนี่ยมันไม่ใช่คนสองคนครับคือตอนนั้นก็อยู่กันเยอะครับผม
เขาไม่ถามเราก่อนเลยเหรอว่าเราปล่อยได้ไหมมันจะเสียเราหรือเปล่าเขาไม่ได้ถามเราก่อนเลยเหรอคะ
อะไรนะครับ อ๋อไม่ครับพี่คือเขาไม่ได้ถามเพราะคือถ้าคือถ้าเกิดถามปุ๊บเนี่ยผมจะทราบเลยว่าเป็นใครครับผม
แล้วตอนนี้ได้ถามได้คุยกับเพื่อนไหมคะในกลุ่มเราว่าปล่อยทำไม
คุยครับคุยคุยเหมือนกันคุยเหมือนกันว่าเออคราวหลังถ้าเกิดว่าเกิดกรณีอะไรแบบนี้อีกอ่ะให้ให้คุยกันก่อนเพราะว่าถ้าออกมาปุ๊บว่าผมผมเป็นคนโดนผมโดนก่อนอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นแชทของผมอยู่แล้วมันเป็นมันเป็นโทรศัพท์ผมอะพี่คือให้ใครดูก็รู้ครับผมก็ผมก็คุยครับผมก็เรียกมาคุยกันเยอะๆเพราะผมไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นใคร แต่ผมก็ไม่ได้บอกว่าเออยอมรับมานะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็รวบรวมบอกว่าเออให้คิดถึงผมด้วยในฐานะถ้าเราเป็นเพื่อนกันครับเพราะว่า มันไม่ใช่เสียที่ผมคนเดียวมันเสียที่วาด้วยครับผม
แต่วาวาเองเราได้คุยขอโทษเขาหรือยังคะ
อะไรนะครับ
แต่วาวาได้ขอโทษเขาหรือยังเรื่องแชทหลุด
ก็ขอโทษครับขอโทษก็คือเราเราเองก็เราไม่ได้เราไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนั้นครับเพราะว่าเออออกมาผมก็โดนครับผมเองก็ผมไม่อยากโดนด่าไปมากกว่านี้อยู่แล้วครับ
แต่ยืนยันได้ว่าการปล่อยแชทครั้งนี้ไม่ได้เป็นการเตรียมกัน ในการปล่อยใช่ไหมคะเพื่อแบบสร้างกระแสให้ตัวเองแบบ
ให้ปล่อย
ดูน่าสงสารอะไรอย่างเงี้ย
น่าสงสารอะไรกันนะครับ
เหมือนว่าเราโดนโจมตีค่อนข้างเยอะและการปล่อยแชทครั้งเนี้ยมันคือการเตรียมกันไม่เกี่ยวใช่ปะ
คือเรื่องเรื่องทั้งหมดเนี่ยผมก็ยอมรับว่าผมผิดพี่ผมยอมรับเลยแล้วผมไม่ผมไม่โทษว่าคือผมไม่โทษว่าว่าว่าเขาเป็นคนผิดที่ทำให้อะไรยังไงคือผมก็ยอมรับผิดครับผมยอมรับผิดจริงๆว่าเรื่องนี้ผมผิดเองเพราะผมผม ไม่ได้คิดตอนนั้นก็คือเราไม่ได้เราไม่ได้ตั้งใจให้หมายถึงแบบนั้นนะพี่ก็มีหลายๆคนเหมือนกันที่คิดว่าเออหมายถึงอย่างนั้นจริงๆหรอหรือว่าตั้งใจพูดแบบนั้นจริงๆหรออะไรอย่างเงี้ยผมก็บอกผมไม่ได้สื่อแบบนั้นแต่ว่าคือถ้าเกิดว่าเข้าใจผิดกันจริงๆผมก็ขอโทษผมยอมรับผิดครับ
เรื่องใหญ่ขนาด
อะไรนะครับ
ทำไมว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้
โอ้เรื่องใหญ่ครับคือคือเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะว่าผมก็ก็ทราบดีว่าว่าแบบแฟนๆดูละครเราก็คือรักเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมก็คือทำให้เขาผิดหวัง ครับก็คือเราก็ยอมรับผิดยอมรับผิดจริงๆคือถามว่าเป็นเรื่องใหญ่ก็คือเรื่องใหญ่สำหรับผมเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ผมโดนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือเราไม่โทษใครพี่เราไม่โทษใครเลยเราไม่มองว่าฝ่ายไหนเราไม่โกรธว่าไม่ใช่ว่าเออแบบเรามองว่าเฮ้ยเป็นเพราะเขาหรือเปล่าไม่ไม่เลยผมยอมรับผิดเลยก็คือมันเปิดอกเลยพี่ผมผิด
แสดงว่าเราเครียดใช่ไหมคะกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ครับผม
แสดงว่าเราเครียดใช่ไหมกับเรื่องที่เกิดขึ้น
เครียดเครียดพี่เครียดเครียดครับเครียดมากแล้วก็ เราเองก็ ก็คิดทบทวนก็คือปรึกษาผู้ใหญ่ปรึกษาคนที่ทำงานด้วยครับคือเขาก็พูดเป็นกลางก็บอกว่าเรื่องนี้มันมันเป็นเรื่องที่อาจจะเป็นความเข้าใจผิดของคน ซึ่งเราเองเราไม่โทษใครดีกว่าเราไม่มองว่าใครผิดดีกว่าเรามองตัวเองว่าเราพูดอะไรออกไปว่าเราทำอะไรออกไปอะไรที่แบบทำให้คนคิดว่าเฮ้ยไม่ควรพูดนะอะไรอย่างเงี้ยผมก็ยอมรับผิดจริงๆ
หลายคนคิดว่าวาวาเป็นคนแบบนั้นจริงแต่จริงๆนะคะว่าเป็นคนที่แบบจัดแจงไปเตรียมเขาในการทำละคร
มันเป็นการมันเป็นการลงรูปแบบปกติอยู่แล้วพี่ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงเป็นอย่างนั้นคือเหมือนกับว่า ละครละครเราออนตอนเนี้ยจะมีฉากไหนบ้างจะมีซีนจูบแบบไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็เซตกัน ครับก็คือเออเราจะได้ลงรูปให้ตรงกันอะไรอย่างงี้แต่ว่าแต่ว่าเราก็ไม่ได้เราไม่ได้จะหลอกเราไม่ได้จะหลอกคนดูก็คือตามนั้นคือเราก็ลงลงแคปชั่นลงอะไรคือเราก็ถามมันก่อน เราให้เกียรติเขาว่าเออว่ารูปนี้โอเคไหมถ้าไม่โอเคเอารูปอื่นนะอะไรอย่างงี้
แล้วกับข้อความที่บอกว่าให้ตอบสื่อเรื่องสถานะของเราอะคะ มันมีบางข้อความที่บอกว่าให้ตอบสื่อแบบนี้บอกกับนักข่าวแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเป็นการเตรียมกันเรื่องภาพแบบนี้หรือเปล่าค่ะ
เตรียมกันหรือเปล่าอะไรนะครับผมไม่ค่อยได้ยิน
เตรียมเรื่องกระแสเรื่องงาน
ภาพต่างๆของเราอะ มันมีบางข้อความที่บอกว่าให้ตอบสื่อแบบนี้อะไรเงี้ย
ครับ
แล้วให้เตรียม
เตรียมไหมก็เหมือนกับว่าคือผมเองก็ผมกับเขาอะห่างห่างจากจากพี่ๆทุกคนเนี่ยไปนานเหมือนกันก่อนจะมาเจอตัวจะมาสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนกับว่าเขาเขาเองเขาก็อยากจะให้แบบ ไม่เรียกว่าอะไรอะ play safe แบบพี่คือเราก็เขาก็อยากให้ผลงานเราออกมาดีเขาก็อยากให้แฟนๆชอบเขาก็อยากให้อะไรอย่างงี้มากกว่าคือเราเองก็ณจุดเนี้ยผมก็สร้างความผิดหวังให้กับแฟนๆเยอะผมยอมรับเลยว่าผมผิดเองจริงๆซึ่งซึ่งตอนนั้นน่ะผมก็ไม่ทันได้ตัดสินใจเรื่องอะไรแต่ว่าเรื่องการเซตการตอบอะไรอย่างเงี้ยพี่ซึ่งถ้าเกิดว่าดูดูที่วาสัมภาษณ์เมื่อตอนงาน ก่อนนั้นน่ะเขาก็จะไม่ได้ตอบตามนั้นครับ
ถามถึงเรื่องที่แบบโดนออกมาแฉว่าเราเจ้าชู้มีกิ๊กถึงเจ็ดคนอะไรอย่างเงี้ย
กี่กี่คนนะ เจ็ดคนเลยเหรอ ก็ เออมันเป็นเรื่องของอดีตครับพี่คือเป็นเรื่องของอดีตซึ่งผมเป็นผมเป็นเด็กผู้ชายผมเป็นเด็กผู้ชายปกติทั่วไป เด็กผู้ชายที่แบบเรียนรู้ใช้ชีวิตเหมือนปกติซึ่งผมยอมรับว่าก็มีคุยซึ่งแต่ตอนนั้นมันเป็นอดีตซึ่งปัจจุบันผมก็อยากให้ทุกคนโฟกัสในเรื่องของผลงานของผมมากกว่าครับผม
ก็คือว่าอดีตแต่ว่าเจ็ดคนไหมคะที่เขาออกมาแฉ
ซ้อนอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ
ที่เรายอมรับอ่ะ
คือ เจ็ดคนไหมอันเนี้ยผมต้องยอมรับอย่างว่าผมไม่ได้อ่านเลยผมไม่ได้เล่นทวิตอันนี้ผมพูดจริงๆผมไม่ได้เล่นทวิต คือหลายๆคนอ่ะไปสืบมาได้เลยว่าผมไม่ได้เล่นทวิตซึ่งก็จะมีเหมือนเพื่อนๆมาบอกเพื่อนๆมาบอกว่าเออเห็นมีคนมาพูดอะไรเงี้ยซึ่งผมไม่ทราบว่าเป็นใครบ้างแต่ว่าผมยืนยันคำเดิมว่าผมไม่เคยคบเจ็ดคนพร้อมกันพร้อมกันนะพี่ไม่เคยคบเจ็ดคนพร้อมกัน ไม่เคยแบบคบทีเดียวเจ็ดคนแต่ว่าอาจจะเป็นในคนละช่วง คนละช่วงเวลามากกว่าแล้วก็ออกมาพร้อมกันซึ่งผมยอมรับว่าเมื่อก่อนผมเป็นเด็กผู้ชายปกติเลยซึ่งใช้ชีวิตเหมือน
เหมือนปกติที่ยังไม่ได้เป็นดารา
หลายๆคน ใช่ครับตอนนั้นเป็นปกติที่ยังไม่ได้เป็นดาราครับผม
อินดี้ก็กลัวไหมว่าการตอบไปครั้งนี้มันจะมี feedback ที่ไม่ดีกลับมาหาเราอีกรอบ
feedback ยังไงนะครับ
ที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยกลับมาอีกรอบนึงแบบคนไม่เชื่อหรืออะไรหรือแบบ
ก็
มองเราไม่ดีไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มองผมไม่ดีไปแล้วก็ก็เยอะอยู่ซึ่งซึ่งถ้าเป็นประเด็นไหนเนี่ยผมก็ยอมรับว่าผมผิด ผมผิดจริงๆเรื่องการให้สัมภาษณ์ครั้งที่แล้วคือผมก็อาจจะพูดผมพูดไม่ดีอ่ะคือผมพูดไม่ได้คิดไม่ได้อะไรก็ขอโทษครับคือเราเราเองเราก็ผิดจริงๆเราไม่โทษใครคือถ้าใครจะมองเราไม่ดีก็เราเราทำอะไรไม่ได้พี่คือเราทำอะไรไม่ได้เราเราเราคิดว่ามันมันแก้ตัวไปมันก็เหมือนเราแก้ตัว
แต่เขามองว่าเราเจ้าชู้
ครับผม
เพราะว่าพอพอมันมีข่าวมาคนก็มีคอมเมนต์ก็บอกว่าเราเป็นแฟนกับคนที่ไม่ใช่แต่ไม่ใช่กับ
ครับ ใช่มันเป็นเรื่องของอดีตครับพี่คือมันเป็นเรื่องอดีต
เราคือเรายอมรับว่า
ใช่อดีตอดีตครับอดีตเพราะว่าตอนนั้นก็คือเราก็ยังไม่ได้อยู่ในวงการเราใช้ชีวิตแบบเด็กมหาลัยปกติเลยครับพี่
แสดงว่านะวันนี้เป็นนักแสดงเราต้องเตรียม save ตัวเองมากขึ้น
ครับผม
ยังไงบ้างต้อง save ตัวเองยังไงบ้างไม่
อะ อะไรนะอะไรครับ
ต้อง save ยังไงบ้างไม่ให้คนอื่นมองว่าเราเจ้าชู้หรือว่าเป็นเหมือน
ก็ โหคือตอนคือตอนนี้เราเองเราก็รู้อะพี่คือเรารู้ว่าเราโดนเราโดนอยู่เหมือนกันซึ่งผมก็ยืนยันตรงนี้ว่ามันเป็นเรื่องของอดีตซึ่งปัจจุบันผมเป็นยังไงก็คือเราเราก็คือทำให้ดีที่สุดดีกว่าแต่ถ้าคนมองไม่ดีหรืออะไรยังไงเรื่องไหนเรื่องนู้นเรื่องนี้คือผมก็ขอโทษในสิ่งที่มันผิดผมขอโทษในสิ่งที่ผมทำผิดจริงๆครับ
อย่างเรื่องที่คนออกมาแฉ
ไม่ลงไม่ลงไม่ลง
อ่ะ
อย่างเรื่องที่คนออกมาแฉมันเหมือนเป็นคนรักเก่าๆคนเก่าๆของเราเราโกรธไหม
สาวๆในสต็อกอะไร
ครับผม โกรธไหมไม่โกรธครับพี่ไม่โกรธเพราะว่าเขามีสิทธิ์ทำในตรงนั้นคือเราก็ห้ามเขาไม่ได้คือผมว่าผมเชื่อว่าความรู้สึกของคนมันเป็นของคนเรามันไม่เหมือนกันคือถามว่าโกรธไหมไม่โกรธไม่โกรธเลยแล้วไม่ไม่ไม่ด่าไม่ไม่ไม่สวนกลับไม่อะไรทั้งสิ้นคือเรา เราอยู่เราอยู่ของเราดีกว่าคือก็คือยอมรับในสิ่งที่เราทำเราเราก็ยอมรับผิดในสิ่งที่เราทำดีกว่าครับ
แสดงว่าเราก็ขอโทษกับสิ่งที่ผ่านมาที่จะคนจะเข้าใจผิดเรา
ใช่คือคือผมขอโทษคือผมขอโทษเลยก็ขอโทษจากใจเลยครับว่าสิ่งที่เราทำคือมันผิดจริงๆแล้วผมขอโทษในจุดที่ผมทำผิด จริงๆซึ่งตอนนั้นผมทราบครับไม่ใช่ว่าผมไม่สนใจผมสนใจแล้วก็คือผมแบบ เข้าใจว่าโอเคเข้าใจแบบนั้นซึ่งมันไม่ผิดคือทุกคนมีสิทธิ์เข้าใจแบบนั้นคือผมยอมรับผิดจริงๆครับ
กลัวไหมว่าหลังจากนี้มันจะออกมารุนแรงกว่านี้
มีคนปล่อยอะไรออกมา
อาจจะมีเป็นคลิปอะไรอย่างเงี้ย
อะไร
อาจจะมีหลังจากนี้กลัวไหมว่ามันจะรุนแรงอาจจะมีเป็นคลิปอะไรอย่างเงี้ย
ออกมาแฉเราอีก
ครับ
เราเตรียมใจพร้อมขนาดไหนหรือว่าไม่มีแล้ว
ก็ เต็มใจไหมก็มีบ้างครับ
แต่กับแก้มวินก็ยังเหมือนเดิมป่ะ
ซึ่งซึ่งซึ่งผมซึ่งตอนนั้นผมก็ซึ่งมันก็อาจจะมีหรืออาจจะไม่มีครับคือซึ่งมันเป็นเรื่องของอดีตนะพี่ผมยืนยันตรงนี้ว่าเป็นอดีตเลยเพราะว่าเพราะว่าณตอนนี้คือผมทำงานอย่างเดียวก็คือพาคุณพ่อคุณแม่ไปนู่นไปนี่ไปนั่นส่วนใหญ่ก็คือไม่ได้ไม่ได้แบบใช้ชีวิตเหมือนเมื่อก่อนแล้วเพราะเพราะด้วยตารางเวลาตารางอะไรอย่างเงี้ยเรื่องเรียนผมก็ drop ไปก็คือทำงานอย่างเดียวครับ
ที่เห็นแม่มาด้วยได้คุยกับแม่บ้างไหมแม่ไปไหนอะไรยังไงบ้าง ได้คุยกับแม่บ้างไหม
คุยครับคุยซึ่งซึ่งผมก็บอก ก็บอกแม่ว่ามันเป็นปัญหาที่แบบ เป็นการเข้าใจผิดแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องที่เราผิดจริงๆเราขอโทษไปแล้ว ก็คือผมขอโทษผ่านไอจีผมไปแล้วแต่ผมก็อยากมาพูดตรงนี้อีกครั้งครับผม
แกเป็นยังไงบ้างคะเขาเข้าใจไหม
อะไรนะครับ
หวานใจเราเขาเข้าใจเราไหมกับข่าวที่ออกมา
ก็ นิดหน่อยครับ
ไม่ได้คือเข้าใจ
ก็ก็มีก็มีครับก็ก็ก็เข้าใจครับ
มีงอนอะไรไหม
ครับ
ยังเหมือนเดิมเนาะกับแฟน
แต่
ครับเหมือนเดิมครับ
แต่ว่ากับวาวานี่ก็คือแค่คู่จิ้นไม่ต้องถามว่าพัฒนาเลยเนอะ
อะไรนะครับ
กับวาวานี่แค่คู่จิ้น
วาวานี่แค่คู่จิ้นเนาะ
กับวาวาแค่คู่จิ้นไม่ต้องถามว่าจะเป็นแฟนกันไหม
คือผมไม่ได้มองว่าเขาเป็นเขาเป็นคู่จิ้นอ่ะคือคือผมมองว่าเป็นเพื่อนที่ผมไว้ใจและสนิทใจที่สุดในการคุยทุกเรื่องถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าผมจะมีปัญหาแบบนี้คือเราเองก็ เราเองก็ไม่ได้ไม่ได้โกรธ ผมเองก็กลัวด้วยซ้ำไปว่าเขาจะโกรธเราครับผม